โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับยังดนนะครับแรปเปอร์คนใหม่ของประเทศไทยดาวดวงใหม่นะครับผมซึ่งวันนี้อยู่ที่ God of Story เดี๋ยวเรามาซื้อรถฮู้ รถมอสเลมโบกินี่อันนี้อเวกาดอร์หรือเปล่าเนี่ยศูนย์บาทโอ้โห อันนี้แมคคาเรนตะเบิดตะเบิดขับตะเบิดอุ้ยซีวิกตัวร้ายขออนุญาตออกเลย อ้าวตอนแรกมันสีแดงไม่ใช่เหรอวะ คือวันเนี้ยมาปราบเลื้อนแต่ถ้าไม่มีเลื้อนให้ปราบเนี่ยเราก็ไม่รู้จะปราบใครใช่ไหมล่ะ นี่เดี๋ยวเช็ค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 นี่เลื้อนเปล่าเลื้อนเปล่าเดี๋ยวถามเลยว่าแบบเราเลื้อนเปล่า ฮัลโหลโหลนายนายฮัลโหลนายอยู่ปะเนี่ย อ่าไม่ตอบแสดงว่าเลื้อนนะนี่ไง เลื้อน อย่างเงี้ยเลื้อนอย่างเงี้ยเลื้อนไม่ยอมตอบเนี่ยไม่ยอมพูดไม่อ่ะเลื้อนเลื้อน roleplay ต้องห้ามเงียบ <laughs> รอบรอบที่แล้วกูโดนแบนไปแล้วนะอันนี้รอบใหม่นะ God of Story เนี่ย
พี่ชาย
อ้าวโอ้ยอ้าวชนรถผมอย่างงี้มีเรื่อง มีเรื่องแล้วอย่างเงี้ย
พี่ชายพี่ชาย
ฮัลโหลครับ ว่าไงครับ
ไอพี่ชายจูนรถเป็นเปล่า
พี่ชายชื่ออะไรเนี่ยลงมาคุยกันก่อนสิ
ครับชื่อไก่ครับ
ไก่อะไรพี่ไก่ชนหรือไก่แจ้
ไก่กระตากนะ
ไก่กระตากเหรอพี่นี่พี่จูนให้ผมจูนรถให้เหรอ
ผมจูนไม่เป็นอ่ะ
พี่มีกล่องจูนไหมนะผมจูนเป็นพี่ไก่เอาไอ้นี่ผมหน่อยกล่องจูนกล่องจูน
ได้ได้
อุ้ยขอบคุณมากพี่เดี๋ยวผมจูนให้จูนให้อันนี้ผมผมผมชื่อริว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 ดนนะพี่เป็นแบบพวกแรปเปอร์ดาวดวงใหม่ของประเทศไทยอ่ะ พี่เอาแบบเลี้ยวดีเลี้ยวอะไรไหม
เอาแบบ
กูมั่วกูมั่ว
เดี๋ยวดีเร็วแค่นั้นแหละเบรกไม่ต้องอะไรกันละ
ได้ได้พี่ได้ได้ไม่มีปัญหาอะไรอย่างงี้เดี๋ยวผมเอาเบรกออกหมดเลยเด้อ
อ่าฮะ
พี่ฟังก่อนผมผมจูนเป็นผมจูนเป็นเอาแบบต้นเร็วปลายเร็วนะพี่เนาะ
เกินเกิน
แบบสูตรจูนผมเลยนะเนี่ยไม่เคยขายใครปกติผมขายสูตรเนี่ยประมาณสี่ห้า
สี่ห้า
สี่ห้าร้อยพี่ลองหาซื้อดู
ได้ได้ครับครับ
ครับพี่ มึงดูรถมันวะ <laughs> ตูดสะบัดพัดปิวพิวสวัยอ่ะไปแล้วกู ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ว่าว่าว่า
ฮัลโหลครับลงมาคุยหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ลงครับไม่ลงไม่ลง
ฮัลโหลครับ
ครับ
ลงมาคุยหน่อยได้ไหมครับ
ไม่คุยครับ
หาเรื่องเหรอครับหาเรื่องเหรอ
หาเรื่องอะไร
ขับรถผ่านหน้าไม่หวัดดีอ่ะ
อ๋ออ๋อ Hello
My name is
อ่า I'm from Thailand อ่า I can speak Thai
Speak Thai
โอเคโอเค thank you very good.
โอเคโอเค thank you teacher sit down <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่มีเหลือเลยวะเฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย God of Story Hi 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 อ้าวหายเลยหายไปไหนวะ <laughs> เฮ้ยไฟดับ เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ อุ้ย ฮัลโหลน้อง น้อง
ครับพี่
เอ็งทำอะไรเนี่ย
กำลังโชว์ตัวอยู่ครับพี่
โชว์ตัวอะไรวะน้องเอ็งเป็นพวกวิชาอะไรเนี่ย
วิชาหายตัวครับพี่
หายังไงน้อง เอาเอาเจอเลื้อนเจอเลื้อนเจอเลื้อนละเจอเลื้อนละอย่างนี้เจอเลื้อนละ ฮัลโหลใครเลื้อนอ่ะ วันนี้วันนี้มาปราบเลื้อนด้วยใครเลื้อนอ่ะใครเลื้อนอ่ะใครเลื้อนอ่ะ
ครับพี่ว่าไงครับ
ใครเลื้อนอ่ะ
เลืออะไรเหรอเลืออะไรเหรอครับ
เลื้อนโลเพอ่ะใครเลื้อนอ่ะ
อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่พี่ตอบหรือเปล่าครับใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับผมชื่อต๋องผมชื่อต๋องครับผมชื่อต๋อง
อ๋อโทษทีครับจำผิดครับ อ๋อพี่ต๋องโอเคครับ
หาเรื่องอะครับหาเรื่องเหรออย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้หาเรื่องครับผมถามเฉย
เดี๋ยวต่อยเลย
ๆหมาดิสัตว์
อ่ามึงบอกเองนะไอเด็กเหี้ย นี่ไงนี่ไงมาดิสัตว์กูยิงดิ นี่ไงมึงหาเรื่องรุ่นใหญ่แน่มึงหาเรื่องรุ่นใหญ่แน่ มันยิงล้มปืนเนี่ย พี่เอาไปยิงคนมาคนล้มเนี่ย
ใช่เหรอพี่เอามาจากไหนอะ
ใช่ เนี่ยไอเนี่ยไอไอต๋องเพื่อนพี่ให้มาปืนกระบอกเนี่ย มันบอกว่ายิงแล้วล้มอ่ะเนี่ยเนี่ยล้มแบบน้องอ่ะ
เฮ้ยทำไมเท่จังอะพี่
ฮะ
มันเท่อะมันยิงยิง
มันยิงมันยิงทีละนัดแบบน้องเลยชักแบบน้องเลย
จริง
ยิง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 ล้มเลยนะน้องเชื่อไหม
ครับพี่
เอ็งเชื่อไหมเนี่ยว่ายิงล้มอ่ะ
เอ้ยไม่ต้องไปห่อเขานะไม่ต้องไปห่อเขาเอว
พี่เพื่อนเราโดนห่อแล้วพี่
ใช่เหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยเอาเอ้ยแม่งใส่กันว่ะ เออเอาดิพี่เอาดิพี่เอาดิพี่
เหี้ย
เอ้ยเหี้ยมันมีเคียวด้วยสัตว์ โอ้ย ให้ผมจัดการให้พี่
ครับพี่
เฮ้ยแอดมินนี่เนี่ยโอ
ตายตายตายห่อเลยห่อเลย
้ มินเกรียนแล้ว
<laughs>
ตู้กูคนนะเว้ย
เดี๋ยวทำเป็นตีปืนติดเดี๋ยว เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย ตกใจเหี้ยติดแล้วเหรอ
ติดแล้วพี่
เฮ้ย
บวกบวกอะไรอ่ะพี่ชายบวกอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อีกไกลครับพี่ชายอีกไกลต้องบวกสามด้วยถึงจะยิงแรงอ่ะ
อีกไงอ่ะพี่เขาไปบวกสามกันแล้วพี่
บวกสามอะไรของผมบวกหนึ่งอ่ะเก็บ
บวก
เขาไป
ไม่บวก
คุณ
บวกสามแล้วพี่
หนึ่งบวกหนึ่งมันยิงยางไม่แตกนะ
<laughs>
แต่ยิงปากแตกอะน้อง
โอ้ย
เย็ดน้องน้องมึงควักโชว์ดิน้อง
โอ้ย ไม่ไม่มีอะไรแล้วผม
เอางี้เรามาดวลกันไหมล่ะ
อะไร
พี่จะโดนปืน
ปืน
เอางี้
กับผมไหม
ปืนยิงไม่ตายนะพี่
คนไหนจะโดนปืนกับผมคนไหนคนไหน
อะไรนะเอ็งว่าไงนะ
คนไหนจะโดนปืนกับผม
ปืนยิงไม่ตายนะ
พี่พี่เอากับผมป่ะเอากับผมป่ะ
ฮัลโหล
เอาปะปะปะครับพี่เอาปะ
ไม่ไม่ปืนปืนเนี่ยถ้าปืนอ่ะถ้าพี่แพ้
โอเคโอเคโดนปืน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 นะ
ถ้าพี่ถ้า
มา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 
โดนปืนนะ
พี่เล่นอ่าอ่าเรียบร้อยนะเอาเดี๋ยวดีพี่เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เอาปืนนะ ทำไมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นับหนึ่งเดี๋ยวพี่นับหนึ่งสองสามนะเอานะ
ถ้าพี่แพ้นะ
หนึ่ง
ใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่นับเองหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยตาย
<laughs> ตาย ตายตายมันงงมันงงปืนอะไรเนี่ย <laughs> มันวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันปั๊มหัวใจ
เฮ้ยเกินไป เป็นตลอปะเนี่ย
ไอ้
อย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขาชุบก่อนชุบ
ไปต่อแล้ว อย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขามึงยังจะเป็นคนดีไอ้เหี้ยกูยิงมึงขนาดนี้สัตว์ ตาย <laughs> ไอ้เหี้ยดูไอ้เหี้ยโดนหมอบไอ้เหี้ยโดนหมอบไอ้สัตว์มึงคิดว่ามึงจะหลบพ้นเหรอน้อง ปึ๊บมาดิน้องกูกิ้งหลบ ปัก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 ไม่มีลืมใส่เม็ดไปแล้วกูไปแล้วกู เออมาไอ้น้องพี่โหดพอตัวเว้ย นี่ไง
เหี้ยออกมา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 ออกมามา
ไม่เก่งให้ใครกลัวแต่พอตัวไม่กลัวกลัวใครเว้ยน้อง เก่งพอตัวแต่กอตัวไม่กลัวใครเว้ยน้อง นี่ไง
ตีเหี้ยอะไรมึงตีในนี้ได้เหรอไอ้สัส
<laughs> มาไอ้น้องมามา มามามา นี่ไงดวลไม้
พี่อย่าฆ่ากันพี่
กูก็โหดไม้เว้ยสัตว์
รักกันพี่รักกันคนไทย
รักเหี้ยอะไรรักเหี้ยอะไรสัตว์รักเหี้ยอะไร
ผมไม่มีตังค์
เลขอะไรอะพี่
เลขเลขมันดูไงอ่ะอ๋อหนึ่งเก้าสี่สามครับ
มั่วมั่วพี่เลขยี่สิบสี่
หนึ่งเก้าสี่สาม
หนึ่งเก้าสี่สาม
พี่เลขยี่สิบสี่พี่เคโทส
พี่พี่พี่ผมขอตังค์หน่อยผมติดหนี้อยู่หกแสนผมติดได้ไงผมไม่รู้เนี่ย
อะไรนะว่าไงนะหนุ่ม
ผมติดหนี้หกแสนอ่ะติดได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย
ไป ไปติดของใครมาล่ะเล่นการพนันหรือเปล่า
ไม่รู้
พี่มีแสนเจ็ดอะเองอยากได้ไหม
อยากได้ครับ
อยากได้งั้นลุกนั่งสิบเท
ได้ได้ได้แป๊บแป๊บ
ปฏิบัตินับดังๆด้วยนะเว้ย
นะครับ หนึ่ง
ดังๆ
สอง สามสี่ ห้า หก
<laughs>
เจ็ดแปด เก้า สิบ
เองเหนื่อยไหมน้อง
ได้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 ครับเนี่ยครับพี่เนี่ยครับ
<laughs> เนี่ย รู้ไหมกว่าจะหาเงินมาได้แต่ละบาทมันเหนื่อยอย่างนี้แหละน้อง แล้วทำไมเองลุกนั่งคนเดียวไม่ชวนเพื่อนลุกนั่งด้วย
หนึ่งเก้าสี่สาม
ไม่ได้ผมผมไม่ได้ขอครับพี่ผมไม่ได้ขอครับ
ไม่ใช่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 
<laughs> เอาเหรอไม่ได้ขอเหรอล้น
เขาเขามาขอผมครับ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวพี่ให้เองแล้วกันพี่สงสารเองว่ะน้อง
พี่โอนมายังงานหนึ่งเก้าสี่สาม
ไอ้เหี้ยนี่จะเอาอย่างเดียวเลยเห็นแก่เงินนั่นเนี่ย
ปลดหนี้ผมหน่อยก็ดีครับหกแสนน่ะปลดให้หน่อยเถอะผม
ดูดูเลขมันดูตัวไหนนะครับ
พี่ไม่มีหรอกหกแสนอะแต่ถ้าเองลุกนั่งร้อยทีอะพี่ให้หกแสนเลย
ดูได้เลย อุ๊ย หนึ่งหนึ่งเก้าสี่สามพี่ได้ มา
เมื่อกี้พี่ให้ไปแสนเจ็ด
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าหกเจ็ด
ลุกนั่ง
เก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกเจ็ด
นับดังๆน้อง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เร็วกว่านี้
สามสี่สิบร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยหนึ่งพัน
โอเคพอแล้วพอแล้วเองเหนื่อยแล้วเองเองเหนื่อยพอแล้วน้อง
โอ้ยตายแล้ว
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับเหนื่อย
เออพี่ไม่มีให้หรอก <laughs> ตายเลย